มึงจะตีกับมันเหรอกูกลัววิลเลียมอินโทรเวิร์ดบอยด้วย
กลัวกลัว
สักหน่อยไหมล่ะ
เอาปะล่ะจบที่มึงเอากูป่ะเอาเปล่า
โหพี่
ไม่ไม่จบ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 นี่มึงเจอกูสภาเปล่าจบนี่มึงเจอกูสภาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เอาเปล่า
พี่ชายหล่อ
เอาเปล่าจบนี่เจอสภาเปล่าจบนี่เจอสภาเปล่า
โหพี่ชายหล่อไปพี่โห
จบนี่เจอสภาเปล่าไอ้สัตว์จบนี่เจอสภาเปล่ากล้าเปล่าไอ้ควาย
เปล่าโหลยิงไม่
มึงเอาเปล่า
ไม่กล้าไอ้เหี้ยไม่กล้าไอ้สัตว์ไม่กล้าไอ้เหี้ย
ต้องเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นคุยอะไร
มึงเอาเปล่า
ถ้ามีปัญหากับแบงค์บาท you got a problem with me bitch uh <laughs> Legendary Come on let me do this shit man ไอ้ yo yo มึงควรจะสร้างชื่อจากงานของตัวมึงเองไม่ใช่มาเกาะคนอื่นเขาดังอาศัยหากินกับความสำเร็จที่คนเขาทำบอกไว้ก่อนว่าแบงค์บาทมีหลายตีนแต่เราใจเดียวกูเลี้ยงตัวเองกับแม่ด้วยเพลงของกูมึงตอบหน่อยสิว่าใคร real ไอ้เหี้ยกูทำเพลงทุกวันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่มึงหมกมุ่นแต่เรื่องของกูอยู่เป็นประจำกูอยากรู้มึงปรารถนาสิ่งใดมึงไม่ได้มีปัญหามึงแค่อิจฉานะจริงไหมฟันมึงเหลืองไอ้ห่ามึงควรปรึกษา dentist กูรับรองเดี๋ยวเจอดีแต่ดีเนี่ยคือเดนนิสอยู่ดีๆไม่ชอบต้องการอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะมึงพูดถึงกูสลายรอบมึงแอบชอบกูใช่ป่ะ
คนสมัยนี้มึงหากินกันง่ายเป็นปรสิตเกาะเขายังกล้าทำกันได้ fucking ปรสิต shit ปรสิต shit we don't give a fuck that you are ปรสิต shit คนสมัยนี้มึงหากินกันง่ายเป็นปรสิตเกาะเขายังกล้าทำกันได้ fucking ปรสิต shit ปรสิต shit we don't give a fuck that you are ปรสิต shit
เหมือนเดินเองไม่ไหวต้องคอยอาศัยคนแบกวันไหนที่เพลงมึงขายได้ถ้ามีวันนั้นก็คงแปลกมึงเจอพวกกูเมื่อไหร่มึงตายไม่ต้องมาทำเป็นงงแดกอ้างอุดมการณ์ที่หายแต่ผลสุดท้ายสุดวงแตกมึงคับแค้นใจเรื่องใดเหรอกูอยากฟังหรือที่มึงอยากได้มีอย่างเดียวนั่นคืออยากดังมึงมันขอทานที่คอยเกาะอาศัยพวกกูตลอดทางและกูไม่ใช่อดีตแชมป์ไอสัตว์กูแชมป์ตลอดกาลไอพวกลูกหมาที่ฟังมึงก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแล้วไหนละเพลงฮิตของมึงที่คนฟังเป็นล้านทุกคนก็รู้ว่ามันไม่มีจริงทำไมต้องเอ่ยชื่อพวกกูตลอดเวลาถ้าเกิดว่าของมึงดีจริงให้ทุกแก่ท่านแต่ทุกนั้นจะกลับคืนที่คนคงเงียบไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะพวกกูไม่เคยรู้จักมึงไม่สนว่าลุมสักกี่คนไอ้เหี้ยแล้วกว่ามึงจะดังเนี่ยมึงต้องยุบอีกสักกี่วงมึงทำมาสิบเพลงสิบเอ็ดเพลงกูตอบกลับแค่เพลงเดียวมึงเลี้ยงตัวเองด้วยเพลงไม่ได้ด้วยซ้ำทำไมถึงกล้าพูดว่าตัวเอง real คุย bitch you are my fucking liar
คนสมัยนี้มึงหากินกันง่ายเป็นปรสิตเกาะเขายังกล้าทำกันได้ fucking ปรสิต shit ปรสิต shit we don't give a fuck that you are ปรสิต shit คนสมัยนี้มึงหากินกันง่ายเป็นปรสิตเกาะ